เหมือนกินมาม่าเยอะจนบวม บวมจริงแหละ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็จะมาทำ What I eat in a day กันนะคะ ว่าในหนึ่งวันเนี้ยแอมกินอะไรเข้าไปบ้างนะคะ เหตุเกิดจากว่าจริงๆแล้วแอมก็อยากรู้เหมือนกันนะว่าแบบยิ่งช่วงกักตัวที่เราอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยแต่ละวันอะเรากินอะไรเข้าไปในร่างกายบ้างนะคะว่าจริงๆแอมอะหนักแค่ สี่สิบสาม นะคะแล้วไม่เคยเกิน สี่สิบห้า เลยในชีวิตคือไม่ใช่ว่าลดความอ้วนหรือว่าอะไรนะคะทุกคนทุกคนก็จะแบบเอ้ยดูแลหุ่นเหรอ เอ้ยกินน้อยแน่เลยอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆอ่ะเราเป็นคนที่กินเยอะมากๆ แล้วก็ใครดูจนจบคลิปนะคะ อาจจะรบกวนช่วยคอมเมนต์บอกแอมทีนะคะ ว่าแอมกินเยอะหรือว่ากินปกติเหมือนที่คนอื่นเขากินกันทั่วๆไปนะคะข้าวเช้าของแอมวันนี้นะคะ ก็บ่ายโมงสิบห้าแล้ว วันนี้จะเริ่มกินข้าวมื้อแรกช้าหน่อย เพราะว่าเมื่อเช้ามีคนมาติดตั้งพวกสัญญาณการขโมยกับกล้องวงจรปิดที่บ้านนะคะ เดี๋ยวไว้แอมจะทำคลิปแยกให้ดูสำหรับคนที่ไม่อยากติดเหล็กดัดแล้วยังกลัวว่าถ้าเกิดมีขโมยเข้าจะทำไงนะคะ ไว้แอมลองใช้ก่อนสักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟังนะคะ ว่าดีหรือไม่ดีใช้ได้ผลหรือว่าไม่ได้ผล วันนี้สิ่งแรกที่แอมจะกินเข้าไปนะคะ ขอเติมน้ำตาลก่อนเลย เพราะว่าบ่ายแล้วเรายังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยนะคะ ช่างเพิ่งทำเสร็จไปเมื่อกี้นี้เลยเริ่มมาเริ่มอัดคลิปให้ทุกคนดูนะคะ อย่างแรกที่แอมจะกินนะคะ ก็ขอกินน้ำส้มก่อนเลยตอนเช้าร้านเนี้ยที่แอมซื้อมาคือเขาคั้นตรงหน้าแล้วเขาก็เทเลย อ๋อแล้วก็จะเล่าว่าจริงๆแล้วที่เริ่มคลิปเนี้ยขึ้นมาค่ะ เพราะคนรอบข้างก็จะชอบทักว่าแบบตัวแค่นี้ทำไมกินเยอะจัง ทำไมกินแล้วไม่อ้วน ซึ่งจริงๆแอมก็ไม่ได้ชอบมันนะ อยากอ้วนขึ้นกว่านี้อีกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ากินเท่าไหร่น้ำหนักมันก็ไม่ขึ้นน่ะ ก็เลยมานั่งวิเคราะห์ตัวเองดูว่าแบบเออมันเพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะเป็นเพราะว่าจากที่ลองสังเกตตัวเองดูนะคะ แอมเป็นคนกินช้า กินช้ามากๆ กินช้าแบบช้ามากๆมากๆมากๆยิ่งแบบไปทำงานหรือว่าไปกินข้าวกับเพื่อนหรือแอมกินเสร็จคนสุดท้ายตลอดเวลา คนอื่นกินข้าวจนเขาไปดูหนังเขาขึ้นนอนกันแล้วอะคือแอมมันกินข้าวอยู่เลย เพราะฉะนั้นในคลิปนี้ก็อาจจะไม่ได้ถ่ายเต็มแบบกินตั้งแต่ต้นจนจบแบบไม่ตัดนะคะ เพราะว่ามันนานมากๆจริงๆ แต่ว่าอันไหนกินหมดก็จะบอกว่าหมด อันไหนกินไม่หมดก็จะบอกว่าไม่หมดนะคะ จะได้ให้เพื่อนๆช่วยดูว่าเออจริงๆแล้วกินเยอะหรือว่ากินน้อยนะคะ ถ้างั้นก็ไปดูกันเลยค่ะว่าข้าวมื้อเช้าของเราจะเป็นอะไร
มื้อแรกที่เราจะกินนะคะ ก็จะเป็นกะเพรากุ้งกับต้มยำน้ำใส มันบดนะคะ ทุกคนอันนี้คือสิวนะ มันขึ้นได้เวลาตลอด แล้วก็มากินมันบดต่อกันนะคะ นี่มันร้อน อืม อร่อย แต่ปกติแอมจะไม่ค่อยกินขนมนะคะ จะเน้นไปที่แบบของคาวอาหารคาวเลยซะมากกว่า แล้วก็น้ำหวาน น้ำหนักไม่ขึ้นแต่น้ำตาลขึ้นอยู่เรื่อยๆ อืม ใครที่มีเคล็ดลับการงดน้ำหวานได้นะคะ แล้วได้ผล ฝากรบกวนช่วยแชร์ให้แอมฟังหน่อยนะคะ คือก็รู้แหละว่าแบบมันกินไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย แต่บางทีเราก็อยากกินนะ กินแล้วมันรู้สึกแบบสดชื่น ก็ขอกินนิดนึง แต่แอมก็ไม่ค่อยชอบกินซอสนะคะ แบบอย่างกินสุกี้อะไรอย่างเงี้ย ก็จะกินน้ำจิ้มนิดเดียว หรือว่าอาจจะเป็นว่าอาหารที่เราชอบอะมันคล้ายๆกับอาหารที่คนลดน้ำหนักเขากินกัน เกี่ยวหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจ มันก็เลยแบบไม่ค่อยน้ำหนักขึ้น แต่ว่าพวกขนมปังพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แอมก็ไม่ค่อยชอบกินเหมือนกัน ก็อาจจะมีส่วน อย่างอันเนี้ยมันบดใช่ปะ ก็จะพยายามตักเลี่ยงไอ้พวกที่มันเป็นซอสออก ก็กินแต่ตัวมัน แบบให้มันโดนนิดหน่อยได้อะไรเงี้ย อันเนี้ยไม่ได้ทำเพราะว่ากลัวอ้วนนะ แต่ก็คือแบบนิสัยอะไม่ได้ชอบกินอย่างนี้อยู่แล้ว หมดแล้ว เราก็จะกินชานมไข่มุกนะคะ รองท้องก่อนอาหารเย็น หมด
ก็ What I eat in a day ของแอมนะคะ ก็จะประมาณนี้เลย อันนี้ก็เป็นวันปกติอยู่บ้านก็จะกินประมาณนี้ แต่ว่าถ้าออกไปข้างนอกมีมื้อบุฟเฟ่อะไรเงี้ย ก็อาจจะเยอะกว่านี้อีกสักนิดนึงนะคะ ก็ดูแล้วเพื่อนๆคิดว่าไงบ้าง แอมกินเยอะหรือว่ากินปกติทั่วไป คือหุ่นเราอะมันเหมือนไม่ค่อยอ้วนขึ้นทุกคน มันก็จะตัวแบบประมาณนี้แหละ แต่ที่อ้วนขึ้นอะคือหน้า ดูดิ แล้วก็มีคนถามเข้ามาเยอะเรื่องห้องครัวนะคะ ว่าแอมซื้ออะไรที่ไหนยังไงนะคะ แล้วก็ขอ contact ช่างมาด้วย ก็เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ แล้วก็จะมาเปิด kitchen tour ให้เพื่อนๆดูกันนะคะ แล้วก็อธิบายอย่างละเอียดเลยว่าอันไหนซื้อมาจากไหนเท่าไหร่นะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์แล้วก็กดติดตามด้านล่างไว้นะคะ ยังไงคลิปหน้าเดี๋ยวแอมจะมาเปิดห้องครัวให้ดูกันอีกทีวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย